สวัสดีครับกับผมณรงค์ศักดิ์มีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับ ครับวันนี้ผมก็จะนำมีดหมอของ หลวงพ่อรุ่งและหลวงพ่อเดิมนะครับ สองเล่มด้วยกันนะครับ จะมาให้กับทุกท่านได้ชมกันแต่เช้าเลยนะครับวันนี้ก็จะไลฟ์แต่ตอนเช้าเนาะเพราะตอน สายๆก็จะออก ลงพื้นที่แล้ว วัตถุมงคลน้อยแล้ว ครับสำหรับเล่มแรกนะครับ ก็จะขอนำเสนอมีดหลวงพ่อรุ่งก่อนนะหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะครับเก่าๆเดิมๆนะครับ นี่นะครับจะเป็น ลักษณะก็เป็น โทษครับด้ามไม้ฝักไม้เนาะให้ดูความยาวก่อน สิบนิ้ว โทษครับ สิบนิ้วนะครับ ความยาวก็สิบนิ้วกำลังพกพาสวยงามนะครับ ครับช่วงที่ผมไลฟ์สดอยู่นี่ก็ไลฟ์สดตรงหน้าบ้านเนาะก็จะได้ยินเสียงนกเสียงอะไร รบกวนบ้างนะครับ อันนี้ให้ดูความเก่าก่อนนะครับ ดูฝักนะครับก็จะรัดด้วย เรียกว่าทองเหลืองฝาบาทเลยเนาะครับ เก่าๆเดิมๆนะครับดูความเก่าเน้นช้าๆนะครับ ความเก่า ครับ สวยเซียนกับสวยชาวบ้านสวยต่างกันนะครับสวยเซียนก็ต้องมีความกุความเก่าเดิมๆธรรมชาตินะ เก่าๆกุๆอย่างนี้ก็สวยสวยสวยนะ ถ้าเกิดว่า คนที่ไม่ใช่เซียนก็ จะดูไม่สวยนะครับคนที่ คนที่ไม่ได้เซียนก็ จะเอาแบบว่า สวยกิ๊กเงาวับ ใสปิ้งอย่างนั้นนะ สำหรับเซียนกันเนี่ยดูสวยครับสวยใช้ได้ครับถึงยุคของหลวงพ่อนะครับในความแตกความร้าวความแยกของไม้ที่ ทันยุคทันหลวงพ่อเนาะ ครับสำหรับมีดเล่มนี้ก็จะได้มาจากข้างวัดเลยข้างวัดหนองที่นวลของเราเลยนะ ได้มาจากกองบินเลย ทหารเลยนะครับเจ้าของเดิมก็เป็นทหาร เคยไล่ไปทิ้งแล้วนะก็ เพิ่งเจอนะนึกว่าไปไหนนะ ตอนนั้นเราเอาไป ไล่แล้วไปวางไว้อีกหิ้งนึงหาไม่เจอนะเพิ่งจะเจอ นึกว่าจะหายไปไหนตอนแรกอ่ะมาดูด้านในกันนะครับ ยังอยู่ยังอยู่ทรงสวยงามมากนะครับ ตรงนี้หายากนะสวย อ่ะดู เฉพาะใบบ้างนะครับเมื่อกี้นี้ถ้าใบใบทั้งฝัก สิบนิ้วเนาะอันนี้เฉพาะใบก็ห้านิ้ว โอ้ห้านิ้วครึ่งครับ ห้านิ้วครึ่งเนาะ สวยงามนะครับทันยุคทันหลวงพ่อนี่ถัดไปของเราเองนี่แหละลักษณะของหลวงพ่อรุ่งนะครับ ดูความเก่านะฮะอันนี้เราไม่ได้ไปเช็ดถูอะไรมานะฮะ อันนี้เขาเรียกเสมาเปลวเพลิงเนาะ ยันสัญลักษณ์รองเลือด ปลายก็ ใช้งานมาพอสมควรเนาะ แล้วท่าน อดีตทหารเนาะ เคยเข้าป่าเหมือนกัน นี่มันจะตุ๊ด กระตุดนี่ก็ออกจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับปกติ ถ้ารุ่นใหม่ๆหลังๆรอรุ่นหลังๆที่ทำมันกระตุดจะชัดชัดชัดนะ ตุดสามก็ตัดหน้าทองเงินเนี่ย อันนี้ก็เห็นอยู่นะกระตุดนะด้วยความเก่าเนาะ ถูถูก็ฝักถูไปถูมากระตุดก็เลื่อนไปอยู่ข้างๆมองเห็น ก็ยังถือว่าสวยงามอยู่นะครับ กันนี่ก็แน่นอยู่ บอกรัดด้วยทองเหลืองทำด้วยไม้มงคล ทักมาได้นะครับ นี่ของหลวงพ่อลุงวัดหนองตีนวลนะครับแท้ๆเดิมๆสวยๆนะครับ นะครับ หนึ่งเล่มผ่านไปนะครับหลวงพ่อลุงนะครับ ต่อไปนี้ก็หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อเดิม นี่เป็นของหลวงพ่อเดิมเราบ้างนะครับก็เป็นมีดดำไม้ฝักไม้เหมือนกัน ไม้ก็ไม้เก่าๆเดิมๆเหมือนกันนะทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะครับ อันนี้หวายรัดใหม่เนี่ยรัดใหม่นะครับ ใครจะบอกว่าหวายเดิมก็ไม่มีใครเชื่อใช่ไหม <laughs> หวายเดิมไม่เดิมนะครับถ้าเดิมมันจะไม่เป็นอย่างนี้ ของเก่าที่เลียนแบบไม่ได้นะครับ ความเก่าที่เลียนแบบไม่ได้ก็อย่างเช่นว่าความเก่ามันเป็นธรรมชาติไงอันนี้ถ้าเกิดว่าเราบอกความเก่ามันก็เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะมันไม่ได้เป็นธรรมชาติ นะเฉพาะหวายนะเฉพาะหวาย หวายรัดใหม่ในขนาดใหม่นี้ก็คงจะหลายปีนะหลายปีหลายสิบปีอายุขนาดนี้ ทดแทนของเก่าที่ชำรุดไปนะครับเพราะมีดมีอายุจะเป็นร้อยปีแล้วมันก็ต้องผุ ก่อนขาดหลุดหายไปเป็นเรื่องธรรมดานะครับ บางเล่มนะผมไปเจอมีดหลวงพ่อนะบางบางทีก็มีแต่ มีแต่ด้ามกับใบมีดฝักหายไปก็มี แต่เราก็เก็บมานะเก็บมา ทำฝักแทนได้ ราคาก็ลดหลั่นไป อันนี้ฝักเดิม ฝักเดิมใบเดิมแต่แหมรัดใหม่นะครับพุทธคุณก็คงเดิม อ่ะเดี๋ยวดูความยาวกันก่อนนะครับนี่หลวงพ่อเดิมเนาะ หายากยิ่งนะครับวันนี้แปดนิ้วครึ่ง แปดนิ้วครึ่งเนาะแปดนิ้วครึ่ง ความยาวแปดนิ้วครึ่งอ่ะมาดูด้านในกัน ครับ นี่ครับมีหลวงพ่อเดิมลักษณะนี้ เรียวๆแบบนี้ ก็หายากเหมือนกันนะไอ้ตรงเรียวๆแบบนี้ส่วนใหญ่จะจะ เอกลักษณ์ของเขาก็ไป ไม่ใช่ ส่วนใหญ่ที่เจอนะครับ จะบอกว่าส่วนใหญ่ที่เจอปลายเรียวๆนี่ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่จะเจอแต่ว่าปกติทั่วไป อันนี้มาเจอแบบปลายเรียวสวยครับเนี่ยดูดำขาวๆเดิมๆอันนี้ก็เรียกว่า ใบโพ เสมาใบโพครึ่งใบ ลวดลายไทยนกโบราณโบราณเลยครับยุคโบราณเลย นี่ครับยุคโบราณนะครับ ก่อนที่จะมีช่าง ประจำ ช่างที่ที่ไม่มีช่างประจำก็ให้ พวกฝีมือชาวบ้านเนี่ยไป ตีมีดทำมีดกันมาชาวบ้านก็ไปเช่าบูชามามาให้หลวงพ่อลงให้ลงอาคมให้ แล้วหลังๆมาก็มีช่างประจำตัวประจำวัดช่างตอนช่างฉิมช่างไข่นะ ตอนนี้ ช่างโบราณนะครับก่อนที่จะมีช่างประจำนะถือว่าเก่ากว่าการนะครับมีดมันนะครับ แต่เก่าเดิมๆสวยทักมานะครับเมื่อกี้นี้ให้ดูไอ้ปลายยันฝักแล้วก็ให้ดูเฉพาะใบมีดบ้าง ว่าใบมีดก็ สี่นิ้วครึ่งสี่นิ้วครึ่งกว่าๆนะครับสวยงาม เก่าๆเดิมๆนะครับสนใจทักมาได้ครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปดนะครับส่วนเรื่องพุทธคุณ อะไรนั่นก็หลายคนก็ทราบเนาะ ให้ดูแค่ถึงไหมถึงยุคถึงหลวงพ่อหรือเปล่าเท่านั้นเองเนาะครับสองเล่มด้วยกันนะครับมีหลวงพ่อลุ่งกับหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมเนี่ยเจอเจอได้ง่ายกว่าหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อลุ่งเจอได้น้อยกว่านะครับ แต่ราคาก็ไม่สูงนะหลวงพ่อลุ่ง อันนี้สวยๆเดิมๆนะครับ พุทธคุณเหมือนกันหมดนะครับพุทธคุณหลวงพ่อลุ่งกับ หลวงพ่อเดิมพุทธคุณเหมือนกันนะครับหลวงพ่อลุ่งกับหลวงพ่อเดิมก็ ศึกษาวิชามาจากแหล่งเดียวกันที่เดียวกันเนาะ หลวงพ่อเดิมนี่นับถือหลวงพ่อลุ่งมากเลยนะ ครับถ้าสนใจก็ทักมานะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปดนะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปดนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ พบกันใหม่นะในคลิปหน้านะครับ ผมณรงค์ศักดิ์มีดหมอของหลวงพ่อเดิมและหลวงพ่อลุ่งสวัสดีครับ